ล้างสะอาดแล้วเราก็แค่ไปยาแนวนั่นแหละคุณเฟื่อง
ใช่
อืม ตอนนี้ก็ผสมปูนไปก่อนนะคะ โอ้วันละวันละข้างเลยนะลุงทำเนาะ
ใช่
มื้อนี้บ่แล้วบ่เลิกเด้มื้อนี้นะ
ค่ะ
นั่นเขาก็เฝ้าผสม
ข้าวข้าวข้าว
มื้อใดอีกทางมื้อนี้น่ะ
เอาสองข้างบ่
โอ้
โอ้แห้งมวนแล้วมันจังดึกยังมวนเนาะไล่สดน้ำ
บ่เลิกเด้อมื้อนี้น่ะ
เอาฮอดหกทุ่มเลยนะ
เออมันไม่ร้อนด้วย
กลางคืนยิ่งไม่ร้อนเหรอลุง
พอดีแหละช่างปั้นมีมือ
เออเฮาก็เฮ็ดแข่งเขาเนาะ
อืม
ว่าได้ฟ้าวเมื่อนอนดอก รถกาแฟมากะสร้างกิน รอบหน้าค่อยเป็นเจ้าภาพ รอบนี้คุณเฟื่องเป็นเด้
รอบหน้า แอออฟเสือแอน
ไอศครีมยังไม่เห็นมาอีกเนาะรอบบ่าย
นักเรียนนักเรียน
ไปหาไปขายโรงเรียน
บ่ายสามแล้วก็ไปทักทายนักเรียน
นี่นะคะคุณลุงก็ลุยคนเดียวนะคะ ปู่ส่วนเราก็นี่นะคะ ช่วยงานอยู่ทางนี้ ส่วนเราจะไปฝั่งนู้นนะคุณเฟื่องเนาะไปยาแนวกัน
ใช่ รอรอช่างดำก่อน ช่างดำไปหารองเท้า นี่ไงฟองน้ำนี่ตัดได้ไหม
ไหน
มันบาง
ได้
ไม่ใช่มันนิ่มเกิน
นิ่ม
เออนิ่มเกินก็พับเนาะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เอากระลุ่มนั่นแล้วคุณเจ้าบอกกระลุ่ม
นอกจาก รองเท้าเก่าและแนวอื่นเดี๋ยวผมมี
รู้จักไหมกระลุ่มนะ
ไม่ถ้าถ้ารองเท้ามัน
คุณเฟื่อง
จ้ะ
เอากระลุ่มนะ
คุณลุงไปว่าอะไร
กล่องนะแข็งๆอ่ะ
แต่ละคำพูดมาโอ้ยงง
บ้านมันจะเรียกว่ากระลุ่ม
คุณลุง
กระลุ่ม
กล่องกระดาษเหรอ
ไทย
คุณลุง
ลังกระดาษอะไรกระลุ่ม
เออ
ลังกระดาษหนา
ลังกระดาษเรียกว่ากระลุ่ม
แล้วไปดูตรงตรงนี้สิมันมีไหม
ไปดูกระลุ่มสิเสือล่ะเสือเต้นสิหาเนาะ
เออ
จ้องไปหาอันยังอะไรเนาะกระลุ่มกระลุ่มนะคะ
เอา คิดว่าแม่ดำ
เหยียบอยู่กัน
เอฟซี
คิดว่า
ตาม
ภาษา
แม่ดา
ตา
ภูไทยวันละคำกระลุ่มนะคะวันละคำ
จะไปหารองเท้า
อ้าวมาแล้วนะเนี่ย
มาแล้วไปเอาทรายมา
ไปเอาทรายกี่คุคะ
เต็มเต็มเลยค่ะเต็มรถเลย
สิบ
เต็มเต็ม
ค่ะ
สองสิบสอง
เต็มน้ำเลยค่ะ
เต็มเลยก็ต้องมีนะคะเขาผสมน่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็มเลยมันต้องสวด
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะโอ้โห
โอ้ เต็มเลย อะไรนะพูดใหม่
สนุกสนานใหญ่เลย
พ่อเปาก็ไปเอาชายมานะคะ
สำหรับคลิปนี้
คุณลุงแม่ดาช่วยแอดไซทางเดินไฟทางห้องน้ำค่ะ
โอ้เก่งแท้เจ้า
ด้วยเอสไซเดินไปโอ้
เออเออช่วยช่วยเป็นลูกมือช่วย
โอ้คือจะเก่งแค่
บอก
หยิบช่วยจำหาของให้เพิ่น
ก็ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกว่าใส่ไปเท่าไหร่แล้วพ่อ ใส่อะ
สิบสอง
คิดว่าแม่ดาไป
แล้วอันนี้จะใส่อีกแล้วป่ะ
สิบสอง
บ่เอาไว้รอบหน้า
เพราะว่าแอดไซทำคนเดียวไม่
มันดูน้อยๆอยู่
น้อยมันพอดีแล้ว
ไอ้รองเท้ามา
พอดีป่ะ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าก็
ไม่ค่ะจะมาบอกลุงว่าแม่ดาช่วยอยู่ทางนี้ ช่วย
มันดูสายน้อยนะ
ทางห้องน้ำเดินไฟแอไซเดินไฟอยู่
ก็เดี๋ยวเพื่อนก็ดูคลิปหมดแหละ
มันบ่น้อย
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมัคร channel ด้วยนะคะ
คันน้อยก็มาใส่อีก
สวัสดีค่ะ
ก็ของเจ้าออกมาน่ะแล้ว
นี่โหลดคลิปช้าช้าไม่ออมช้าไหมวันนี้น่ะ
ก็ฟื้นไปเอา
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ยังไม่ได้โหลดเลยค่ะตอนนี้
โหลดช้ามากเลยวันนี้ ไม่ได้เลย
แล้วก็จะพอดีแล้วมั้งเสือแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะแล้วเราไปคราวนี้เปลี่ยนสูตร
มาได้ไหม
ตัวนี้คลิปโหลดเร็วด้วย
ทันไหม
โหลดเร็วด้วย
พี่ช้ายังไม่ได้เลย
งานเนี่ย งานเนาะ
มีงานรอบบ่ายนะคะเนี่ย
โอ้ช่างดำไปถึงไหนเนาะ
เอากระบะปูนมาอีกผสมทีละสอง
กระบะปูนอยู่ไหนคะ
อันนั้นเดี๋ยวสิเบิดแล้วบ่
ร่วมด้วยช่วยกัน
อันนั้นของแอนยังคนไหนกาวยาแนว
นะ อย่าแตะของข่อย
กาวเหนียวบอกกาวอะไรนะ
อ๋อเบิ่งมันสิเบิดแล้วบ่
ยังไม่ทันหมด
โอ้ยังมามืด
เอาตัวนี้ไปผสมยาแนวนะเพราะว่ามันไม่ได้คนประจำ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อะไรอ่ะ
กระบะ
มันเป็นจังไง
ไม่ ยาแนวใส่
ยาแนวนิดเดียว
ถ้วยก็พอ
อืม
ยาแนวนิดเดียว
โอ้ ยก็ผสมยาแนวนี่
เอาคำว่ายาแนวยาแนวเนาะเอาปูนกาวก็ว่าปูนกาวเนี่ย
ปูนกาว ปูนกาวแล้วล่ะ
พอก็บอกให้เอาไปสมใส่กระบะเออยาแนว
โอ้ยก็ใส่ครุนิดเดียว โอ้ยเนาะ
ทุกเจ้ากับพากันปั้มอยู่สามมือกระบอกเบิด
เออ
ยาแนวกระบะนี่
มันจะแข็งก่อนนั่นแล
อดหลับอดนอน
โอ้ย้
ว
อดหลับอดนอนร้านนี้ก็ไม่หมด
เครื่องถุงก็ฮอดเหลือ
จะไปแนวที่ไหนว่างนี่
เอากันว่าปุ๋ยปูนกาวก็ว่าปูนกาวเนี่ยแม่ ไอ้ปูนกาวเนี่ยอันนี้ปูนกาว
อัน
แต่
โอ้
นั้นยาแนวต่างหาก
นั้นยาแนวถุงเล็กอ่ะ
คุณยาแนวใส่ครุถังกะละมัง
ช่อง
อันนั้นผสมใส่กระบะนี่เลยแหละ
ป๊าบกี่มือจะเบิด
ได้ถ้วยห้างก็ได้
ว่า
ได้กระโปงก็ได้
เติมน้ำมา
กี่มือสิแล้วนี่
เป็นหยัง
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอฝากไว้เพียงเท่า
เติมน้ำมา
เดี๋ยว
นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เกาสะก่อน ใส่หลายหลายเดี๋ยวมันจะเป็นบึงคุก
โอ้ได้การ เมื่อกี้ไม่ได้การเพราะมันแดดเด้
มันบ่ทันแดดนะปูสิแล้วเลย
เออลุงหงไว้เราเอาสองขันได้วันนี้สองอันเด้อเมาได้พอฟื้นได้หมดแรง
นิดแล้วหรือเอางาม
เอาพอแล้ว
พอพอดี
ยกออกเลยอันนี้ก็ได้ใส่
เออจะเราก็ละเอียด
เอาช่างดำไปถึงไหนพ่อโทรตามไหม
โอ้ยมันก็มามันก็เลาะหาจนได้
อืม
เฮ้ย
ช่างดำ
ไปหาเกลือ
ผู้ใดผู้ใดไปหาเกิด
เกือบห้างบ่มันหาง่ายๆเลยครับบ่หาแล้วขยาย
ไปหารองเท้าเก่า
จะหาเตรียมกัน เตรียมเบิดแล้วบ่
งาม
เงียบเหงาระบาดนี่
หืม
ไม่เอากระเป๋ามาอยู่วันหนึ่งก็เงียบเหงาแล้ว
<laughs>
ก็ไป เช้าเย็นกลับ มันก็แทบเหงาแหละ
รอผลดอกไม้เนาะ ไม่จะไปตั้งแต่หัวเช้าเลย
แต่เช้า
อืม
อื่นเหรอไม่อื่น ให้คนมาหดน้ำทาเด้อ
ไปแต่ดึก เพราะว่าค่อยเราไม่ได้ไปนอนนะ
หดน้ำเนาะ หดน้ำเท่ากันจะเมื่อหดน้ำก็ได้ความเด็กเนาะ
ผู้ใดบ่มากล้องมันฟ้องอยู่
แต่พ่อเปารดน้ำดีจริงๆนะรดทั่วถึงอ่ะ
หดน้ำจะเมื่อก็จะนะเออหดน้ำเนี่ยตอนแรงจะมาตอนแรงจะมา
อืม มาหดจะตีสามพูน
แต่ที่เอาแสลมนี่เด้อผืนนี้ มามัดต้นไม้
ลุงเอาสแลมมือมัดต้นไม้เด้อ
ฮะ
สแลมมือมัดรถ ของพ่อสแลมนั่นน่ะ
ทางเล่มเฮ้านี่เหรอ
เออเอามือมัดคุ้มดอกไม้มา ยามดอกมันหล่น
สายตรงด่วนจากนอร์เวย์
ต้นเล็กเหรอแม่
ให้ไปเอา
หืม
ต้นเล็กเหรอ
ต้นไม้ร้อยต้น
ต้นเล็กพอดีต้นละเหมือนช่วยบ้านนอกเอามานะเพื่อให้เอามาประดับตรงข้างอันนี้ละเฟื่องฟ้าตัวใหญ่นี่นะ
เอามาตั้งเป็นซุ่มเป็นซุ่มไว้น่ะนะให้เป็น
ต้นยังแม่
เฟื่องฟ้าเป็นดอกบานน่ะ
นี่มันจ้างก็ต้นกระดาษ
โอ้
ใจเขียว
ลูกมันห่มต้นไม้แล้วว่ามันหดต้นไม้กันนะ
เลยไม่ได้ไปแต่เช้า
ว่าพระแอบใหญ่เลย
มาหดต้นไม้กับตอนแรกกับข้าวมาหดต้นไม้
อืมไปเอาแล้วก็มาเนาะ
นะครับแวะเมื่อบ้านอยู่ตรงนั้น ครับ ซ้อมๆเบิ่งแน่
หนึ่งสองรอบ
แล้วปีหน้าที่ง่ายมาอยู่ที่เลย
โอ้ใกล้ถึงได้ปีหน้านะ
โอ้ยยังสามมือ
อืม
ปีหน้าเลยอีกไม่กี่วันนี้เอง
นึง
ดูแอนพ่อว่าปีหน้าจะย้ายมาอยู่เลยวะ
เออเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดโอ้ยยังปีนึง
ขอสายบ้านที่สำรองหน่อยเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมซึ่งขอฝากนะเริ่มดูคลิป
ย้ายมาอยู่ตรงไหนแม่ที่เดิมนั่นเหรอ
ดูดูย้อนหลังแล้วก็ดูโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะครับผลิตภัณฑ์บริษัทไม่เอาโทรศัพท์จำกัด พี พี ซี แล้วก็พี ซี ประธานพาสด้วยนะครับ สิบหกก็เสื้อฟอร์วอร์ด ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้า
งานว่าอยู่เปลี่ยนกระบะตัวหน้ามานี่มันซับดูมันมันกรอบแล้วตัวนี้
ผมไม่เถียงมากนะโอเคที่ภาวนา
เอาตัวนี้ไปผสมปูนแล้ว
ดามัน
สมปูนนะคะผสมปูนให้
ขอบคุณสวัสดีครับผม
โอ้ผสมมันนั่นเนาะ
ซื้อไปสวัสดี
เออมันบริใช้
ผสมปูนเก่า
ครับ
มันนานเบิดปูนวันนั้น อันนี้ผสมตลอดเลยซับอยู่ตลอด้
โอ
เสือคือเห็ดเหนียวแท้
เอาดอกน้อยจักหน่อย เอาไปซะเอา ใช่
เติมทราย
เติมแล้ว
ช่างนำไปหาน้อง
เติมละ ตามเอา
อ่ะพ่อได้มีดมาปาดนี่เดี๋ยวนี้ได้อยู่ได้นี่
มาอยู่
นี่นี่เสื้อนี่ยังอยู่นะแม่เอาใส่กระเป๋าเลย
นี่นะ
นี่
นี่ครับ มาอีกหมากหนึ่งแล้วนี่ แย่นะ
เนี่ย มาจากไหนอีก
มาพ่อตามมา
เอาจะถุงนี่แล้ว
เอออยู่อะไรมามามา
บอกไปคุณคุณลุง
อืม
อ่ะใช้เลย
เถอะ ไปบอกคุณลุงกิน ค่ะ
แซ่บอยู่แล้วนี่อร่อยเลย
ต้องแบบกรอบๆทานทานสุกๆบอ
แข็งด้วย
เออต้องกินแบบแข็งๆ
อันนี้ได้คนหัวคอตังแล้ว เราให้คุยหาตังค์ขาย ลุงไม่อนุญาตคนสวนกลับบ้านเลยบ่
อืม
พัดเหลือ
เดี๋ยวเอาคลิปมาแรง
วันนี้อนุญาตให้คนสวนกลับบ้าน
รถค่อยกลับบ่
กลับแล้วมาใหม่
ต้องมาให้ทันรถน้ำบ่ ย่าซิมาอยู่ได้มืออื่น
เคยเห็นมีอยู่นะ
ก็คงยังไม่ได้ไปหรอกใช่ไหมทำไม
ตรงข้างๆ
ไม่ได้เมื่อดอกที่
อืม เมื่อตอนแรกอ่ะ อืดอ่ะ
มันตอนแรกก็หดดอกไม้แค่ก้อนที่เก่านะ
อืม หมดแจงแต่เหือนบ่ เหมือนหมากอะไร
เทลงเลย ลักษณะ
ไหวแล้วเราเอ็ดเนาะชุมมือเพิ่นชุมไม่ทัน ต้มขบวนหัวบ่ทัน
คุณลุงวันนี้เอาให้เสร็จบอกฝั่งนี้น่ะ
หืม
ฮะคุณลุง
ลองฟัง
เอาให้เสร็จบอกมื้อนี้
ลุงชนละหมื่น
งานก่อนเลยหมด รายงานห้อง
ถ้าใครออกรายงานช่อง
อ้าวไอแล้ว
พอฟื้นพอฟื้นไอเลย มาลืมภาคช็อตเด็ด โอ้ยลืมถ่ายลืมถ่าย
ช่องไหนจะได้กลับบ้านมือเปล่า
อ้าวไอตลอดเลย
ใคร ใครไม่อยู่จนกว่า
ไม่เห็น
จะเสร็จ โดนกดรายงานช่องเสร็จ
มันไม่มีเลย
ยายยายรถเทียเด้อกลางคืนน่ะ
แน่เลย
เวลาเราไม่หานี่เจอเจอ
รองเท้าก็ไม่หาทราบว่าเนาะไอ้มิกกี้กะ
อืม
ยามอยากใช้งาน
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
แสดง
มาแล้วช่องใหญ่มา
นาทีดินเกือบนาที
จอดบูดจอดบูด เอามาอีหยัง
ให้ให้บอสไปซื้อรองเท้าให้คู่หนึ่ง
มะเขือบ่
ให้บอสไปซื้อรองเท้าให้คู่หนึ่ง
ครับ